สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ผมยาวตลาดไทครับ วันนี้จะพามาชมแปลงกล้วยอายุ ได้ 3 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทำการใส่ปุ๋ยเลย กล้วย เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ปุ๋ยที่ใส่วันนี้ จะเป็น ยังเน้นตัวหน้าอยู่นะครับ วันนี้ใส่ ตัว 4000 นะครับ 4000 เป็นปุ๋ยของ ตามงกุฎนะครับ เห็นมีบวกเพิ่มอะไรเนาะ มีบวกกำมะถันกับ อะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว แมกนีเซียมหรือเปล่าครับจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ดูที่กระสอบอยู่ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับรอบนี้รอบที่แล้วจะเป็นยูเรียครับ 4600 ตอนนี้ลอง เปลี่ยนมาใช้อีกยี่ห้อหนึ่งดู ตัวหน้าเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะเท่ายูเรียนะครับ แต่ก็ยังเน้น ตัวหน้าอยู่นะครับยังเน้นไนโตรเจนอยู่ สำหรับกล้วย3เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ แปลงก็จะเริ่มมีหญ้า ขึ้นที่ชายร่องเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวต้องฉีดยาฆ่าหญ้า นี่ใส่ปุ๋ยรอบ3นะครับ เดือนละครั้ง ก็3เดือนแรกจะยังเน้นเป็น ตัวหน้าสูงอยู่นะครับ ตัวหน้าก็คือไนโตรเจนนะครับตัว N สูงอยู่ เนี่ยครับ สภาพแปลง ก็หลังจากใส่ปุ๋ย ก็จะทำการรดน้ำตามทันทีนะครับ รดน้ำตามทันทีก็จะมี คนงานขับเรือรดน้ำตามนะครับจะเห็นไกลๆนู้นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู คนงาน รดน้ำ เนี่ยครับเห็นเป็นละอองน้ำ กำลังใช้เรือรดน้ำเลยนะครับ กล้วยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแปลงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว ก็ก่อนที่ใส่ปุ๋ยนะครับเราทำการแต่งใบ ตัดใบเสียใบเชื้อรากินข้างล่างออกนะครับต้นละใบ2ใบนะครับตัดไม่เยอะ ต้นละใบ2ใบนะครับทำการตัดทิ้ง ตัดเสร็จนะครับ ประมาณวัน2วันก็ใส่ปุ๋ย ก่อนใส่ปุ๋ยเราจะหยุดรดน้ำนะครับให้ดินเขาแห้งสักหน่อยก่อน พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วรดน้ำไปแล้ว ดินก็จะดูดตัวปุ๋ยตัวน้ำที่ละลายปุ๋ยไปแล้วครับ ไปอยู่ที่ดินนะครับก่อนที่พืชจะ เอาไปใช้นะครับก่อนที่จะดูดไปเป็นอาหารต่อไป ก็หลักๆแถวนี้จะนิยมทำแบบนี้นะครับจะงดน้ำไปก่อน เดี๋ยวซูมให้ดูที่โคนต้นนะครับ เนี่ยครับใส่เมื่อกี้เลยนะครับ ใช้บอลลูนโรยบริเวณโคนต้นได้เลยนะครับ โรยบริเวณโคนต้นได้เลยแล้วก็รดน้ำตามทันที แต่ถ้าเป็นกล้วยยังเล็กมากนะครับพยายามอย่าใส่ชิดโคนมาก ถ้ากล้วยเล็กมากก็โรยห่างๆโคนสักคืบหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เราใส่แล้วรดน้ำตามเลยใส่ชิดโคนก็ได้นะครับ แต่ห้ามนะครับข้อห้ามสำหรับมือใหม่ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่นะครับห้ามไปค้างอยู่บนใบนะครับห้ามค้างบนกาบใบ บนยอดนะครับทำให้ต้นตายได้นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยอันนี้ ใส่ให้ระวังนะครับโดยเฉพาะสำหรับต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กถ้าเราไม่ระวังปุ๋ยกระเด็นไปค้างอยู่บนใบบนกาบใบโดนซอกใบนะครับ ทำให้ต้น มีโอกาสตายได้ เดี๋ยวพาไปดูเรือรดน้ำกัน การดูแลช่วงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราทำการโกยเลนไปเรียบร้อยแล้วนะครับโกยเลนโปะโคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอาดินกลบโคนนั่นเองนะครับเร่งให้เกิดการสร้างรากใหม่ให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้น เนี่ยครับเรือรดน้ำ พื้นที่การทำเกษตรแถบนี้นะครับจะเป็นที่ลุ่มนะครับเป็นที่ลุ่มน้ำ วิธีการจัดการก็คือทำการขุดร่อง ขุดเป็นร่องสวน ขุดเป็นร่องสวนเพื่อให้สามารถปลูกพืชได้นะครับปลูกพืชเพราะว่ารากพืชจะต้องไม่แช่น้ำนะครับไม่แช่น้ำโดยตรง รากจะต้องอยู่บนบกนะครับ เมื่อเราขุดร่องสวนแล้วนะครับ จะปลูกพืชชนิดไหนก็ได้นะครับจะปลูกเป็นพืชผักเป็นไม้ผลได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเรือรดน้ำนะครับก็จะรดประมาณ2รอบนะครับ รด2รอบ หลังจากนี้ก็รดน้ำทุกวันวันละ1รอบนะครับวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะพยายามรักษาระดับน้ำ ไม่ให้น้ำสูงเกินไปนะครับถ้าเราปล่อยระดับ น้ำอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะพยายามคงระดับน้ำให้คงที่ไว้ถ้าฝนชุกฝนเยอะ เราก็ดูดน้ำออกเพื่อรักษาระดับน้ำให้อยู่ระดับเดิมไว้นะครับ รากพืชก็จะไม่เสียหายในกรณีที่ว่า ถ้าฝนมาน้ำเยอะ น้ำอาจจะแช่รากได้นะครับก็รักษาระดับน้ำให้นิ่งๆไว้ละกันจะดีกว่า แต่ก็ไม่ควรให้ระดับน้ำตื้นจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตื้นรากกล้วยก็จะลงไปหาน้ำนะครับรากก็จะยาวขึ้นลงไปหาน้ำลึกพอเราเติมน้ำเข้าไปก็จะลักษณะคล้ายๆว่าน้ำแช่รากนะครับกล้วยก็จะชะงักงันนะครับ อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับถ้าหนักๆสำหรับต้นที่โตแล้วใหญ่แล้วมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดรากเน่า แล้วก็ หยุดการเจริญเติบโตถ้ากรณีเสียหายหนักๆนะครับ หรือช่วงที่ฝนชุกๆมากๆนะครับเร่งน้ำเอาระบายน้ำออกไม่ทัน ก็มีโอกาสตายได้เช่นกันนะครับ ถ้าอาการ รากแช่น้ำหรือรากเน่านะครับ จะแสดงอาการที่ใบนะครับ ลักษณะใบเขาจะเหลือง ใบเขาจะเหลืองทั้งใบทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ฝากสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะเริ่มทำการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะการปลูกกล้วย ใครต้องการปลูกเชิงการค้านะครับ มีคำแนะนำดีๆครับ โทรมาปรึกษากันก่อนได้ มีหน่อพันธุ์จำหน่ายครับ มีระบบสัญญาประกันราคาครับ โรงงานรับซื้อคืนอยู่ที่อำเภอสูงเนินนะครับ โคราชนะครับ โรงงานเราอยู่ที่นั่น กล้วยที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกล้วยส่งห้างนะครับ เป็นกล้วยเกรดส่งห้าง ส่ง เซเว่นนะครับ แล้วก็ห้างอื่นๆนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้วยเล็ก เราก็จะจับ กำจัดวัชพืชนะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะใช้วิธีการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ โดยยาก็จะเป็นยาที่ ปลอดภัย นะครับ เราใช้ในระยะปลอดภัย ไม่ใช่ยาต้องห้ามนะครับ ใช้ในระยะปลอดภัยแล้วก็ใช้ ก็คือก่อนเก็บเกี่ยวนานนะครับ ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ อีกหลายเดือน กว่าจะเริ่มตกปลีออกดอกเก็บเกี่ยวได้อีกหลายเดือนนะครับ อีก 4-5 เดือน ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับสารเคมี แต่ก็สารต้องห้ามเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เช่น พาราควอตเราไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้เลยครับ ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0925488631 นะครับ คุณยาวตลาดไท 0925488631 หรือติดต่อที่ช่องทาง ไลน์นะครับ ไลน์จะเป็น ไลน์ ID นะครับ เป็นตัว @ sign ตัว Y แล้วก็เลข 9 4 ตัวนะครับ @ sign Y 9 4 ตัวครับ หรือสนใจนะครับ เข้าไปดูผลงานของเรานะครับ ดูสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.กล้วยหอมทองปทุม.com นะครับ กล้วยหอมทองปทุม .com พิมพ์ภาษาไทยได้เลยในช่อง Google นะครับ มี คู่มือการปลูก แล้วก็สูตรปุ๋ยนะครับ ไว้ ให้ไป ศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ หรืออยากมาซื้อหน่อที่หน้าร้านนะครับ เรามีหน้าร้านอยู่คลอง 15 นะครับ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ search คำว่า ร้านกล้วยหอมทองปทุมคุณยาวนะครับ พิกัดหน้าร้านอยู่ที่คลอง 15 นะครับ เส้นธัญญะนะครับ ริมถนนใหญ่ สังเกตง่ายครับ อยู่เลยปั๊มปตท.คลอง 15 มาหน่อยเดียวนะครับ ใครที่ปลูกไปแล้วนะครับ ยังไม่มีที่ขาย หรืออนาคต อยากหาตลาดไว้ล่วงหน้านะครับ พูดคุยกับเราได้ ไม่ว่าท่านจะเอาหน่อกล้วยจากที่ไหนไปปลูกนะครับ ต้องการตลาดรองรับนะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ เรามีภาคีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ ใครที่ปลูกอยู่จังหวัดไหน กังวลว่าจะไม่มีคนไปซื้อนะครับ โทรปรึกษากันก่อนได้ อันนี้กล้วย 3 เดือนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นกล้วย 4 เดือนนะครับ แถบนี้ 4 เดือนแล้ว ก็เริ่มดามต้นไปแล้วนะครับ อันนี้กล้วย 4 เดือน อันนี้เริ่มดามต้นแล้วนะครับ ตรงนี้ยังดามไม่เสร็จ ตรงโน้นดามไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ 4 เดือน ก็จะไล่รุ่นกันไปนะครับ แปลง 1 เดือน แปลง 2 เดือน ก็จะอยู่อีก คนละล็อกกันกับแปลงนี้ นะครับ ก็วันนี้พามาดูบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ